เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarXDrift Racing สอง ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมจูนรถ Panther เอ็ม ไฟว์ นะครับ ก็ชื่อจริงๆเนี่ยมีชื่อว่า Mazda เอ็ม เอ็กซ์ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ชื่อในเกมเนี่ยมีชื่อว่า Panther Panther หรือ Panther วะ Panther เอ็ม ไฟว์ หรือ เอ็ม ห้า นั่นเอง เออ อันนี้คือชื่อในเกมนะครับ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับ การจูนของผมจะมีอยู่ทั้งหมด สอง แบบนะครับ นั่นก็คือการจูนแบบเอาเท่ไว้ก่อน แล้วก็การจูนแบบเอาแรงไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับที่ผมจะมาสอนนั่นก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ การจูนแบบเอาเท่ไว้ก่อนนะครับ แรงไม่แรงช่างมันนะครับ เอาพอดีได้ก็พอแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแรงม้ารถคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมๆเนี่ยแรงม้าเท่าไหร่ นี่ครับท่านผู้ชมแรงม้าเดิมๆก็จะเป็น สี่ร้อยสามสิบสี่ แรงม้าไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ ก็เผื่อน้องสงสัยรถคันนี้ระดับอะไร รถคันนี้ระดับหนึ่งนะครับ เผื่อมีคนถามเออระดับแรกเลย อืม ก็โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปจูนกันสดๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ กดเข้าไปที่การปรับจูนเนี่ย อันนี้เข้าให้ดูสดๆเลยอ่ะ คือเซตจูนที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็คือผมจะมาสอนให้ผู้ชมดูกันสดๆเลย ผมไม่ได้มีการแบบ อ่าเขียนสคริปต์แต่อย่างใด ไม่ได้มีการแบบเฮ้ยจดต้องเอาอ่าแบบว่าต้องตามนี้ตามนี้ตามนี้นะ ไม่ครับ อันนี้ผมจะมาลองแบบ test ไปวิ่งไปจูนไปให้ท่านผู้ชมดูกันสดๆเลยครับ จะได้รู้ว่าผมมีวิธีการจูนยังไง แล้วก็ผมจะไม่จูนแบบ แบบว่าจะไม่สอนแบบว่าเป็นทีละ step step นะ คือผมจะแบบสอนแบบ คือผมจูนยังไง ผมก็จะสอนท่านผู้ชมแบบนั้นอะไรประมาณนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองวิ่งรถเดิมๆกันก่อนนะครับ ทุกคนว่าผมมีความรู้สึกไงถ้าวิ่งรถเดิมๆ เอ้ย ผมรู้สึกว่าเสียงรถมันเปลี่ยนว่ะ โอ้โห เดิมๆเลี้ยวไม่ไปเลยครับ ดูดิ กดเลี้ยวแล้วแบบมันแบบเป็นดืดๆยังไงไม่รู้ แล้วก็นี่ครับ ไม่ยึดถนนครับ ล้อหน้าไม่ค่อยยึดถนนเลย เวลาเลี้ยวเยอะเนี่ยรถมันจะหมุนอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูดิ ดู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 โค้งข้างหน้า ผมเลี้ยวเยอะนะปั๊บนะหมุนเลย นี่คือข้อเสียที่รถอ่ายังไม่ได้ปรับจูนอะไรนะครับ นี่คือข้อเสียของรถที่ยังไม่ได้ปรับจูนอะไรเลย อ่ะโอเค <coughs> ไปเริ่มกันเลยครับ ผมจะปรับในส่วนของล้อหน้าครับ ปรับขึ้น สิบเก้า ความกว้างของโปรไฟล์ปรับสุด ล้อหลัง สิบเก้า ความกว้างโปรไฟล์ปรับสุด โอเค แล้วก็กลับมาล้อหน้าครับ ในส่วนของลมล้อหน้า ผมจะปรับไว้สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ในส่วนของลมล้อหลัง ผมจะปรับไว้สักอ่าสองร้อย เอาเป็น สองร้อยสิบ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูเอานะครับ ผมจะไปแบบ จะเรียกว่ารวดเร็วก็ไม่รวดเร็วนะครับ ผมจะจอน <laughs> ผมจะสอนแบบสไตล์ผมจูนเองเลยครับทุกคน โอเค ก็ต่อไปไปดูในส่วนของ อ่าโช้คหน้ากันครับ ขนาดสปริงโช้คหน้าเดี๋ยวผมหามุมกล้องก่อน อ่ารู้สึกว่ารถคันนี้เดิมๆมันจะต่ำมากเลยนะ ผมปรับอ่าโช้คหน้าขึ้นสักเป็นสิบสอง ความแข็งของสปริงล้อหน้าปรับเป็นสัก เจ็ดสิบห้าอืม sway bar เอาลงให้สุด ค่า toe ของล้อ ค่า toe ของล้อคืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออผมใช้ความรู้สึกของผมอะผมรู้สึกว่าผมแบบปรับไปเยอะของล้อหน้าแล้วมัน drift ได้คะแนนดี อันนี้ผมมันมันเป็นความรู้สึกของผมเองอืมช่างมันปรับไปเลย ส่วนมุม camber ล้อ แนะนำว่ารถทุกคันให้ปรับลบสิบไปเลย เออ มันจะดี นี่ครับ จุดสำคัญในการจูนรถครับ มุมบังคับเลี้ยวครับ ตัวนี้แหละครับ ไอตัวที่เวลาเราเลี้ยวแล้วรถมันชอบหมุนครับ แนะนำว่าให้ปรับลงเยอะๆครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับไว้สักสามสิบ สามสิบห้าแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ไอพวกด้านล่างก็ถ้าไม่ advance จริงๆ ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โช้คหลังเลย โช้คหลังขนาดความสูง แนะนำว่าให้ปรับต่ำกว่าโช้คหน้า อ่า ผมจะปรับไว้สัก สิบเอ็ด ความแข็งของสปริงปรับไว้สัก ห้าสิบห้า sway bar ลบศูนย์ ค่า toe ของล้อ อ่า ผมจะปรับลบสัก ห้าสิบ ไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ มุม camber มุม camber นี่ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากครับ ปรับไว้สัก สองจุดห้า แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่ถ้าเราไม่เข้ามาปรับจูนนี่คือ แรงม้าเนี่ยมันยังไม่เต็มเลยนะ ดูดิ มันจะปรับไว้สักประมาณนี้ ปรับขึ้นให้สุด ขึ้นให้สุด เปิดให้สุด เปิดให้หมด โอเค เราจะไปลองวิ่งกันก่อนนะครับ รู้สึกว่ารถมีความกระปรี้กระเปร่ามากกว่าเดิมเยอะเลย โอ้โห ต่างจากเมื่อกี้ เมื่อกี้คือวิ่งไม่อยากจะออกเลย ดูพอผมปรับจูนมาแล้วดิ ดูดิ โอ้โห แต่เกียร์สี่นี่อืดมาก อืม เกียร์สี่นี่อืดจริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปปรับในส่วนของเกียร์ แต่ในส่วนของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระหว่าง drift เนี่ยค่อนข้างจะลื่นเลยครับ ลื่นดีเลยแหละ เนี่ย ไม่หนืดเกินไปครับ smooth smooth เลยเห็นไหมเวลาที่ผมเลี้ยวเนี่ยมัน smooth เลยเห็นไหม โอเค ประมาณนี้ ถ้าผู้ชม ถ้าผู้ชมรู้สึกว่ายังมันยังช้าไปก็ให้ปรับลมลมหน้าลงอีกนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเลี้ยวช้าไปอะนะ แต่ถ้ามันมันเลี้ยวหนืดไปก็ให้ปรับลงอีก อ่า แต่ถ้ามันเลี้ยวเร็วเกินไปก็ให้ปรับลมลมหน้าขึ้นลมยางหน้าขึ้นอีก เอ้ย พูดลิ้นพันกัน โอเค <coughs> ผมต้องไปปรับในเรื่องของระบบส่งกำลังครับ ผมรู้สึกว่ามันเกียร์สี่มันอืดเกินไป โอเค เลื่อนลงมาความล่าช้าในการเปลี่ยนเกียร์ เอาลงให้สุดเลย เออ อันนี้คือเอาลงให้สุดเลย ดีที่สุด <coughs> ต่อไปผมยังมีความรู้สึกว่าเกียร์สี่มันแบบอืดเลยพอใส่เกียร์สี่นี่อืดเลย ผมจะปรับขึ้นไปเป็นสัก หนึ่งจุดแปดศูนย์ เกียร์สี่ เกียร์ห้า ปรับไว้สัก หนึ่งจุดห้าศูนย์ เกียร์หกไว้ปรับไว้สัก หนึ่งจุดสามศูนย์ แนะนำว่าให้ห่างกันสักสิบ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ แต้ม อ่า ประมาณนั้น เออ ใช้คำถูกหรือเปล่าวะ เออเออเออกำลังดีกำลังดี กำลังดีครับกำลังดีเลย ในส่วนของเกียร์ เออดีเลยดีเลยปรับไว้พอดีเลย แล้วก็การเลี้ยวเร็วความเร็วในการเลี้ยวเนี่ยพอดีเลย แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันเลี้ยวเร็วไปก็แนะนำว่าให้ปรับลมยางหน้าขึ้นอีกสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเวลาเลี้ยวเยอะๆแบบนี้แล้วรถมันยังยังยังจะหมุนอยู่ก็ให้ปรับมุมบังคับเลี้ยวลงอีก สักประมาณ ห้าถึงสิบ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันล็อกล้อเกินไปก็ให้ปรับขึ้นอีกนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยรู้สึกว่ามันล็อกเกินไปเอ้ยอยากทำท่า backward เท่ๆแบบนี้บ้าง ก็ให้ปรับมุมบังคับเลี้ยวขึ้นอีกสัก ห้าถึงสิบ อะไรประมาณนี้ เฮ้ยผมปรับจูนแค่นี้มันก็ดีดีแล้วทุกคนดูดิ ดูดิมันดีดีเลยแหละ เห็นไหม เออ เฮ้ยเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละทุกคน <laughs> เกียร์หกไปไม่ได้เลย เดี๋ยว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 เกียร์หกวิ่งไม่ขึ้นเลยครับเกียร์หกเอาสัก สี่จุดศูนย์ แล้วกัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ประมาณนี้ใครจะว่าผมปรับจูนดีไม่ดียังไงก็ช่างนะครับผมจูนในแบบสไตล์ของผมเองเออใครจะว่ายังไงก็ช่างครับผมไม่สนใจ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็ให้ย้อนกลับไปดูเอานะครับก็ผมจะมาบอกประมาณนี้สำหรับการจูนเจ้ารถ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหรือว่าชื่อในเกม Panther เอ็ม ไฟว์ เออ มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปลอง test วิ่งในด่านปกติดูซิว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่า เออในส่วนของพวกเดี๋ยวเดี๋ยวขาดอีกอย่างนึงอันนี้ครับอันสุดท้ายเราไม่ได้จูนเลย ความกว้างของล้ออันนี้ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยก็ดีกว่านะครับถ้า แต่ถ้าใครอยากให้มันสวยๆก็เอาให้มันล้อยืดออกมาอีกสักนิดนึงอ่าประมาณนี้ ล้อหลังก็ออกมานิดนึงเอ้ยมองไม่เห็นว่ะ อ่าประมาณนี้อ่ะมันก็มีผลกับการ drift อยู่นิดนึงเพราะว่า เพราะว่ายิ่งเราปรับกว้างมันยิ่งเกาะถนนดีโอเคประมาณนี้อ่ะกดบันทึกไปเลย อืม โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเอารถคันนี้ลองไปวิ่งในด่านปกติดูซิว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าดีหรือเปล่าดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าจูนดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โอเคกดเข้าไปที่มาแข่งกันเอาไม่ใช่อ่านถูกหรือเปล่าวะ โอเคมาด่านที่ผมจะมาลองก็เป็น อ่า parking ด่านที่สี่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาเรื่อง ไอ้ drift ดีเลยเกียร์สี่ก็เหลือๆแล้วเนี่ย เฮ้ย เผลอๆมันดีกว่าเซตจูนที่ผมเซตมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเอ้ย อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้แบบอวยนะครับอันนี้คือมันอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ อันนี้คือผมไม่ได้อวยเซตจูนของตัวเองนะ อันนี้คือจากความรู้สึกในการปรับจูนรถมาหลายๆคัน ไม่ใช่หลายๆคัน ในการปรับจูนคันนี้มาหลายๆครั้ง ผมรู้สึกว่าผมจูนมันดียิ่งกว่าครั้งที่แล้ว เนี่ยมันดีดีเลยแหละ แต่ถ้าแต่ถ้ารู้สึกว่าเกียร์มันยังอืดๆก็ไปปรับในเรื่องของเกียร์นะครับ ปรับขึ้นอีกอย่างละห้าอย่างละสิบลองดูไปเรื่อยๆอ่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มหัดจูนนะครับ อืมรอๆไป เอ้ยลดระดับหนึ่งคะแนน อาร์ หนึ่ง แน่นอน แน่นอนผมบอกเลย เอ้ยดีดีจริงๆครับ หมื่นห้าไปแล้ว ดูดิ drift ดี อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ อันนี้คือ drift ดีจริงๆ โอ้โหหมื่นหกครับ ทุกคนมาด้า เอ็ม เอ็กซ์ เอ้ย เอาเรื่องเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ในส่วนของอ่าคนที่ยังไม่รู้อ่าสำหรับบางส่วนนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มหัดจูนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูเซตจูนคันต่อไปรอติดตามได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนจูนเรื่อยๆนะครับ สอนจูนให้หมดเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Your eyes, your kisses burn my skin. I feel so empty inside.